สาว <laughs> สาวมณีน้อย <laughs> ฝั่งนี้เป็นอะไรเนาะนี่เนาะอ๋อฝั่งนี้เป็นโซน ทางเข้าคอกวัวเนาะ ทางเข้าคอกวัว โอ้อาจารย์อนุชิตทำอะไรครับ
ต่อโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อที่สวนนี่จะมีโซลาร์เซลล์เนาะ
โซลาร์เซลล์
ก็จะมีโซลาร์เซลล์ ใช้ กลางคืนเนาะช่วงกลางคืน
ทุกคืน
กลางคืนอันนี้เจ้าของสวนนะครับนี่ บ้านสวนแพะคนนี้แหละครับนี่
สวัสดีครับ
ถ้าได้ยินแต่เสียงก็นี่แหละครับคนนี้เลยครับ ผู้ที่ทำช่องบ้านสวนแพะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
บ้านสวนแพะทำลงลงคลิป
บ้านสวนแพะ
บ้านสวนแพะเราก็ไม่เน้นวิชาการเนาะเป็นการทำเกษตรแบบ
สนุกสนานวิถีชีวิตครับ
แบบ แบบพนักงานออฟฟิศ ทำงานวันหยุด
ครับ
มาทำเกษตรวันหยุดใช่ไหม
ไม่ไม่เน้นวิชาการครับเพราะว่าเรา ไม่มีความรู้มาก
อืม ก็ถือโอกาสลง ลงคลิปแบบ ใครอยากจะใช้ชีวิตช่วงวันหยุดใช่ไหมครับมาทำสวนใครมีที่เนาะมีที่ ไม่มีไอเดียว่าเอ๊ะจะทำอะไรบ้างเนาะบ้านสวนแพะก็ เอ่อเป็นไอเดียได้นะครับ
เอาไปเป็นไอเดียได้
เอ่อ ถ้ารวมๆแล้วกิจ
ไปต่อยอดเอา
กิจกรรมก็เยอะอยู่เนาะ
เยอะเยอะเยอะครับ
กิจกรรมก็หลายอย่าง
เยอะครับ
กิจกรรมมีทั้ง ก็เหมือนชื่อเนาะ มีบ้านพัก มีสวน
มีสวน
มีแพะ
มีแพะ
อ่าแพะนี่ก็มีจริงๆก็มีวัวด้วย
มีวัวแล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ด้วย
<laughs> มีไก่ด้วยไก่ไข่ไก่เนื้อ
เลี้ยงไก่ไข่ด้วย ครับ
ไก่เนื้อ
แต่ก่อนมีปลาเลี้ยงปลาดุกปลาดุกพอดีปลาดุกหมดรุ่น
อ่า อืมครับครับปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มีครับแต่หมดรุ่นไปแล้วยังไม่ได้ลงมา
อืมกบก็เคยเลี้ยง
กบก็เคยเลี้ยงครับกบก็เคยเลี้ยง
ทำมาหลายอย่างแล้ว
ทำมาหลายอย่างทำทุกอย่าง ลองผิดลองถูกครับ
ตอนนี้ก็ได้ความรู้เยอะแล้วเนาะ
ครับ ก็เป็นประสบการณ์ครับเป็นประสบการณ์
เห็นว่าจะมีการต่อยอดไก่บ้านอยู่เนาะ
ก็เป็นแนวคิด
เป็นแนวคิดเนาะ
เป็นแนวคิดก็คิดไว้
อืม หลังจากเทียบเทียบผลผลิตของไก่ไข่
ของ ไก่ไข่
กับไก่บ้านแล้ว
มัน ไก่ไข่ก็ถามว่าทำได้ไหมแต่ว่า
อืม
เราจะสู้ราคา
อืม ต้นทุนอาจจะต่างกัน
ต้นทุน ต้นทุนอาจจะต่างกันต้นทุน
ต่างกัน
ค่าอาหาร
เพราะเราต้องเน้นเน้นเอาไข่เนาะ
เน้นเอาไข่
ดังนั้นต้องอาหารต้อง
ต้องต้องพึ่งต้องต้องพึ่งอาหาร
เอ่อพึ่งอาหารนะครับ
ต้องพึ่งอาหารอาหารเม็ดอาหารกระสอบ
อืม คือต้นทุนนี้ต้องยืนพื้นอย่างเดียว
ครับ จะเลี้ยงไก่บ้านก็
<laughs>
มันจะเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ได้ครับธรรมชาติก็ได้ปล่อย
ธรรมชาติ ยิ่งถ้าเรามีพื้นที่อย่างนี้เนาะเราก็ปล่อยได้เนาะ
แล้วก็ปล่อย ปล่อย ปล่อยได้ครับ
เออสังเกตจาก ไก่จากเดิมๆไม่มีมีไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ มีไม่กี่ตัว
ทำไปทำมาแล้วออกลูกออกลูกออกลูกมาเพียบเลย
ครับ
เออ เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะอาจจะต่อยอดไก่บ้านเนาะ
ครับ ไก่บ้าน ไก่บ้านก็ไม่ ก็ถือว่าไม่เสียหาย เพราะว่า
อืม
เขามีตลาด
มีตลาดรองรับ
รองรับมีตลาดรองรับเลย
อื ม
ครับ ตลาดรองรับ
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่าราคาก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์ครับ
ครับ อืมอืม ก็รอติดตามชมเนาะ
ครับ
รอติดตามชมว่า
ก็
เออ จะผันออกมาเป็นไก่บ้าน เออจะเน้นออกมาเป็นประมาณสักรูปแบบไหนเยอะขนาดไหนเนาะ
ครับ ครับ
เออถ้ามีเยอะก็อาจจะแชร์แชร์ให้ลูกเพจฟังหน่อยเนาะเออ
ก็
เออเผื่อเผื่อว่าใครอยากได้
ติดตาม
ไก่บ้านไป อะไรอะนึกไปรับประทานเนาะ <laughs> ไก่
ใช่ ไก่ไปนึ่งไป
อินทรีย์
ทำได้หลายอย่างครับไก่ทำได้หลายอย่าง
อืมอ๋อโอ้ปีนี้มะม่วงก็เยอะเนาะ มะม่วงให้ผลผลิตเยอะดี
ก็ ก็พอมี พอมี
นี่ขนาด
ก็พอได้อยู่
ขนาดปลูกแบบ ยังไม่หลายปีนะนี่ อันนี้มาลงสองต้นนี้มาลง
ปีที่สองครับปี
ปีที่สองแล้วเนาะ
ปีที่สองครับ แต่ซื้อมาต้น
ปีปีแรกได้ผลผลิตได้ยัง
ปีแรกได้ครับได้ ซื้อมาต้นใหญ่ได้ ซื้อ ซื้อ ซื้อรู้สึกซื้อต้นใหญ่มาลง
อืม อืม
ก็คือเขาออกลูก เขาออกลูกเคยไม่
ครับ
ไม่ตัดลูกทิ้ง ก็ปล่อยให้เขาออกมา
ไซส์ไหนครับที่ซื้อมา เริ่มแรกเลย เนี่ยตัวนี้
ประมาณเม เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบเดี๋ยวนี้
เมตรห้าสิบเนาะ
ครับ เมตรห้าสิบ เดี๋ยวนี้ก็
ราคาอยู่ประมาณ
ต้น ต้นหนึ่งประมาณสามร้อย
สามร้อยเนาะ
ครับ ประมาณ ประมาณสามร้อย
สามร้อยปีที่สอง
ปีที่สองได้ผลผลิตผลผลิต
จะได้ผลผลิตเนาะเดี๋ยว มาดูนิดนึงเนาะ
ครับ
นี่นะครับ ถ้าใครอยากปลูกมะม่วงให้มันได้ผลผลิตเร็วเนาะเอาต้นประมาณสัก เมตรห้าสิบ นะครับเมตรห้าสิบ